รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี วิทยุนะครับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ยี่ห้อ Sony นะฮะ โมเดล ZS-S10CP นะครับ ตัวนี้ต่อ Line In ได้นะครับ มีมี ซี ดี วิทยุแล้วก็ Line In นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลย ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับนะฮะหูฟังด้านหลังเสียบปกตินะฮะใส่ฐานได้ด้านล่างนะครับ มีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ ซี ดี รองรับ เอ็ม พี สาม นะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี นะครับ เครื่องมีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองหมดดราม่านะฮะ ซี ดี รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ แผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านได้ปกตินะครับ ปุ่มตรงนี้จะเป็น power นะฮะ อันนี้พวกฟังก์ชัน ซี ดี นะครับ ซี ดี อ่านปกตินะฮะ <coughs> รองรับ Audio ที่รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ Next Tag นะครับ ตรงนี้เป็น volume นะครับ อันนี้ฟังก์ชัน ซี ดี เอฟ เอ็ม แล้วก็ Line In นะครับ อันนี้ฟังก์ชัน ซี ดี นะฮะ อันนี้เป็น tuner วิทยุนะครับ
The moment I've waited for. I can hear my heart singing.
อ่า ต่อไประบบ เอฟ เอ็ม นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น
หลัก
เอ เอ็ม นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ tuner อยู่ฝั่งนี้นะครับ เอฟ เอ็ม รับได้ปกตินะ auto detect ขึ้นนะครับ เจอคลื่นจะ detect เองนะครับ ต่อไป เอฟ เอ็ม นะครับ
คอเจน เม็ดยาสามชั้น มีตัวยา
เอฟ เอ็ม คลื่นสั้นนะครับ เก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะบ้านเรารับได้ถึงเก้าสิบ
มีมาเลียบรรเทาหวัดน้ำมูก
เมกะเฮิรตซ์นะครับ นับจาก แปดสิบแปด
ไม่มี
นะฮะ
ความหวัง
นะฮะ บ้านเราจะเริ่มจาก แปดสิบแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ
มันไปด้วยกันแน่นอนตลอดทั้งปีนี้
ถึงเก้าสิบเมกะเฮิรตซ์นะครับผม
Good Time Radio ครับ มีเพลงบ๊อบ
อันนี้เป็นฟังก์ชัน mono stereo นะครับ
เสมอตลอด สี่ชั่วโมง ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในวันนี้ ส่งต่อให้กับพี่เจไดนะครับสิบโมงเช้าเจอ
ต่อไป Line In นะครับ ไป Line In สาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ต่อจากโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาฟังด้านนี้ได้นะครับ นี่ผมจะต่อจากเครื่องนี้นะครับ อันนี้เกิดจากเครื่องนี้นะนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือ Line In นะครับ ส่วนหูฟังอยู่ด้านหลังนะครับ ทดสอบเรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ จบการรีวิวคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ